สวัสดีครับ จากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ อ้าวก่อนจะไปดูหวยลาวพัฒนานะครับกับฝาก คำเตือน เนื้อหาดังต่อไปนี้เป็นการคำนวณจากสูตรที่ออกไปแล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายแรงสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาจารย์นครเพ็ญพารวยนะครับ หรือเซียนนาผู้พารวยนะครับ โอ้เฮ็ดหวยช่วงนี้บ่เข้า นะครับ วันนี้เฮ็ดใหม่อีกนะครับ วันนี้ทำใหม่ ทำใหม่ทำใหม่ เฮ็ดเป็นหลักเลยบัดนี้ครับ ทำเป็นหลักเลย เฮ็ดเป็นหลักนะครับจะให้เบิ่งเป็นหลักเลยนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้เป็นหลักหลักสิบล่างนะครับเนี่ย เฮ็ดไม่เลยนะครับทำไม่หมดนะครับหลักสิบล่าง ไอ สูตรที่หนึ่งได้สี่กับหกสูตรที่สองได้ สี่กับห้านะครับชนกันที่สี่นะครับ ชนกันที่สี่ ออก เก้าหนึ่งสี่ ศูนย์ศูนย์ห้านะครับหลักสิบมาเลขสี่นะครับ เอาเฮ็ดหน่อยๆตัวล่องเบิ้งดูบัดนี่สิเป็นยังไงนะครับ ครั้งที่สองนะครับได้สูตรที่หนึ่งได้เก้าหนึ่ง สูตรที่สองได้ศูนย์หนึ่งนะครับชนกันที่เลขหนึ่งนะครับเนี่ย ชนกันที่เลขหนึ่งนะครับ ออกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ห้าศูนย์นะครับอ่า เข้าที่เลขหนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมานะครับหลักสิบ หลักสิบนี่ สูตรที่หนึ่งได้สามกับห้าสูตรที่สองได้ห้ากับหกนะครับ ชนกันที่เลขห้านี่ครับเนี่ย หวยออก สามเจ็ดห้าสี่ศูนย์สองนะครับเนี่ย ชนกันที่เลขห้านี่ครับ ได้เข้าที่เลขห้านะครับ งวดนี้นะครับเนี่ยงวดนี้ได้ สามห้ากับสี่ห้าครับ ชนกันที่เลขห้าอีกนะครับ หลักสิบนะครับบานี้หลักหน่วยบานี้ หลักหน่วยล่างเนี่ย ศูนย์เจ็ดแปดสูตรที่สองศูนย์หนึ่งนะครับ หลักหน่วยมาที่เลขศูนย์นะครับเนี่ย มาที่เลขศูนย์ ครั้งที่สองนะครับ หลักหน่วย สี่หนึ่งสอง สูตรที่สองศูนย์หนึ่งนะครับชนกันที่เลขหนึ่งนะครับมาเลขหนึ่งเนี่ยครับ ออกหนึ่งหนึ่งนะครับ อ่างวดที่ผ่านมานะครับหกสามสี่ สี่ห้าชนกันที่เลขสี่ครับมาหาสี่นะครับเลขล่างนะครับ เราลัก อันนี้ลักสิบชนที่เลขห้าครับ หลักหน่วยนะครับ ก็ชนกันที่เลขห้านะครับ งวดนี้นะครับ บานนี้อันนี้อันนี้เป็นสูตรเลขตัวเดียวครับเนี่ย เป็นสูตรเลขตัวเลขตัวเดียวครับ งวดที่หนึ่งได้ได้หานะครับมาหลัก ได้หามาหลัก หลักหน่วยบนนะครับ ได้ศูนย์มาหลักหน่วยบนนะครับ ได้หา มา หลักสิบล่างนะครับ งวดนี้ก็ได้หานะครับ งวดนี้ได้หานะครับ หานี่มันจะมาชนอยู่ตัวล่างนะครับชนอยู่ที่เลขล่างนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเลขบนมานี่ อันนี้คือเลขบนนะครับเฮ็ดซ้ำๆกันนะครับ เลขบน อันนี้เป็นเลขตัวเดียวครับเนี่ย อันนี้เป็นเลขตัวเดียวนะครับ ได้สี่ได้ห้าได้ศูนย์ได้เก้านะครับถ้าได้เก้ามันมันสิมาชนเลขเก้าฝั่งนี้นะครับเนี่ยอันนี้เป็นเลขตัวเดียวนะครับ อันนี้เป็นเลขตัวเดียวนะครับเนี่ย ได้เก้านะครับ ได้เก้ามันสิมาชนอยู่หลักหน่วยบนนะครับนี่หลักหน่วยบน ศูนย์เก้าสองหนึ่งเก้าเนี่ยชนที่เลขเก้านะครับหลักหน่วยบน ชนที่เลขเก้านะครับ หลักสิบ หลักสิบบนนี่แปดสองเจ็ดอ่าสองเจ็ดชนที่เลขสองนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตร เป็นสูตรตัวเดียวนะครับเนี่ย ได้หาได้สี่ ได้หาได้หา ได้สองได้ศูนย์งวดนี้ชนกันที่เลขสองนะครับ ชนที่เลขสองนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมหลักวานเลขสองอยู่หลักใดเลขสองนี่อยู่หลักสิบ อยู่หลักสิบบนนะครับเลขสอง อยู่หลักสิบบนนะครับ อ่าเลขเก้าอยู่หลักหน่วยบนนะครับ อันนี้ถ้าเฮ็ดจังซี่ก็คือบ่เห็นภาพนะครับก็สิมาเบิ่ง นี่ครับ สูตรนะครับ สูตรล่าง สูตร อ่าสูตรบนนะครับสองเจ็ด แปด สองเจ็ดแปดมาแต่ไสอันนี้ครับนี่ สองเจ็ดแปดนี่คือเอาเบิด เอาเบิดทั้งสามชุดทั้งสามทั้งสองชุดนะครับ คือสองเจ็ดแปดนี่ครับชนที่เลขสองนะครับ อันนี้เป็นสองเจ็ดแปดนะครับ <coughs> บาทนี้เก้าศูนย์หนึ่งสองมาจะใส่ เก้าศูนย์หนึ่งสองนี่ก็มาจากนี่แหละครับเนี่ยเก้านี่ครับเก้าศูนย์ หนึ่งสองนี่ครับ เป็นหลักหน่วยบนนะครับจะเด่นที่เลขเก้านะครับเด่นที่เลขเก้านะครับ นี่ครับ บาทนี้วิ่งเห็นไหมนี่ วิ่งบน วิ่งบนนะครับสองกับเก้านะครับ สองกับเก้าก็คือเลขวิ่งเนี่ยครับเนี่ยอันนี้เลขวิ่งบนเนี่ยครับเนี่ย ตัวเดียวครับได้เลขเก้านะครับ ตัวเดียวได้เลขสองสองสูตรนะครับ ก็เลยเป็นเลขวิ่ง วิ่งสองวิ่งเก้าครับมันก็เห็นบ่ สองสูตรชนกับมาที่เลขสอง อันนี้หลักหน่วยสองสูตรชนกับมาที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของ วิ่ง สองกับเก้าบน แล้วก็เด่นที่สองกับเก้าก็ อยู่ในชุดนี้นะครับ มีสองกับมีเก้านะครับ อยู่ในชุดนี้ แต่ชุด บนเด่นสุดก็คือนี่ครับ ชุดบน สองเก้าสองสองนะครับ อ่า ไอ เอฟ ซี ว่ามั่นใจก็ครับเก้าสองสองเก้านะครับสองสองนี่กลับให้แล้วนะครับ ก็คือ สองเก้าเก้าสองนะครับ อ้าวมานี้ อันนี้เป็นชุดสามตัวบนนะครับสามตัวบน เดี๋ยวยังยังพอได้นะก็ได้มามาเบิ่งเลขล่างก่อนนะครับจังสิรู้จักว่าสามตัวบนตัวใดนะครับ ชุดล่างนะครับ ชุดล่างนี่ก็คือ นี่ครับ ชุดล่างเนี่ย สามสี่ห้าเนี่ยครับมันชนที่เลขห้านะครับชุดล่าง สามสี่ห้าเนี่ยครับเนี่ย สามสี่ห้าเนี่ยครับ ชุดหลักสิบล่างนะครับ หลักหน่วยล่างมีสี่ตัวนะครับหลักหน่วยล่างก็คือมีสอง มีสามมีสี่มีห้านะครับจะชนกันที่เลขห้า นะครับ นี่ครับ เป็นหลักหน่วยล่างนะครับ แต่จับคู่มาก็ได้ สามสองสามสามสามสี่สามห้า สี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้า ห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้า มาในวิ่งล่างนะครับให้วิ่งที่เลขห้านะครับเป็นยังที่ ตัวเดียวเนี่ยครับเนี่ย นี่ครับเลขวิ่งตัวเดียวนะครับเนี่ยเลขวิ่งตัวเดียวเนี่ย ได้ห้า ได้ศูนย์ ได้ห้าแล้วก็ได้ห้านะครับ นี่ครับ อยู่ใน ในห้านี่ เลขห้านี่มีเด่นแค่มาอะไรมาล่างนะครับบนบ่มีเลขห้านะครับสังเกตเบิ่ง เลขบนไม่มาเลขห้านะครับมีแต่สองกับเก้านะครับ นะครับ มันก็จำเป็นต้องว่าห้านี้ต้องอยู่ล่างนะครับ อ่าก็วิ่งที่เลขห้านะครับก็ มีหากับมีหาสองหาสามหาสี่หาห้า สี่ห้าสามห้านะครับแต่ชุดเด่น ห้าสองห้าห้านะครับ หรือว่าถ้าว่ามั่นใจก็เอาสองห้าห้าสองนะครับ นี่ครับ คือเฮ็ดตามสูตรนี่คือมันมาแท้นะครับ นี่ครับก็คิดค้นสูตรขึ้นมาใหม่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยเลขตัวเดียวนี่มีได้ห้า ได้ศูนย์ได้ห้าได้ห้านะครับนี่ แล้วก็ หลักสิบหลักหน่วยชนกันที่เลขห้านะครับ มันก็ต้องมีห้าห้ารองห้าสองนะครับ ในชุดล่างนะครับ บานมาเบื้องหลักร้อยบานเนี่ย ล่างวิ่งห้าอันมา หลักร้อยก็คือ ห้า สองเก้า ห้าสองสองนะครับ อันนี้คือเป็นคือสามตัวบน อันนี้คือสองตัวล่างนะครับ เอาเพียงใน เอฟ ซี อันนี้คือได้เบื้องแล้วนะครับ อันนี้เป็นเลขตัวเดียวนะครับเนี่ย เป็นคำนวณสูตรตัวเดียวมานะครับ ได้ห้าได้ห้าได้สองได้สอง ได้สี่ได้ห้าได้ศูนย์ได้สองนะครับชนกันที่เลขสองเลขตัวเดียวนะครับ ฟังทั้งนี้ สี่ ห้าศูนย์เก้าอันนี้ก็เป็นเลขตัวเดียวนะครับเนี่ย ชนที่เลขเก้านะครับเลขเก้าเนี่ยมันก็สิมาอยู่หลักหน่วยนะครับ เลขเก้าเนี่ยชนกันที่หลักหน่วยเลขสองชนกันที่หลักสิบนะครับ นี่ครับเลขสองชนกันที่หลักสิบบน เก้าอยู่หลักหน่วยบนนะครับ ก็เป็นชุดเด่นสุดก็คือ ชุดนี้นะครับ บนแต่อันนี้เป็นชุดรองนะครับ แต่หน่อยคูมันก็ซ้ำเด่นหมดนะครับ ล่าง ล่างในชุดเด่นเป็นชุดนี้นะครับเนี่ย อันนี้เป็นชุดรอง นะครับ ชุดสามตัว ครับ เอาเพียงใน เอฟ ซี ในเบื้องแล้วชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับอันนี้เป็นแนวทางนะครับ แนวทางอาจารย์นครเพ็ญก็เฮ็ดตามแนวทางนะครับ เอาท้ายนี่ก็อาจารย์นครเพ็ญก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับท้ายนี้อาจารย์นครเพ็ญก็ ขอกราบสวัสดีครับ